สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณัฐกมลต้นวังหิน กำลังศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาการผลิตสัตว์ องค์กรเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี หน่วยยโสธร วันนี้จะมาพูดในที่ชุมชนเรื่อง ประเพณีวันลอยกระทง ประเพณีวันลอยกระทงนั้นไม่มีหลักฐานระบุแน่ชัดว่าเกิดตั้งแต่เมื่อใด แต่เชื่อว่าประเพณีนี้ได้สืบต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง เรียกประเพณีลอยกระทงนี้ว่า พิธีจองเปรียนหรือการลอยพระประทีปและมีหลักฐานจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟนี้ว่าเป็นพิธีรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดของกรุงค่ะ ดิฉันก็ได้นำเสนอเรื่องประเพณีวันลอยกระทงจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ